สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในกิมจิของเกาหลีค่ะ
สาเหตุของวิกฤตการณ์นะคะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะทำให้ผลผลิตของผักกาดขาวมีขนาดที่เล็กลงและน้อยลงค่ะทำให้เกษตรกรนั้นเป็นกังวลค่ะ และประชาชนส่วนใหญ่นั้นหันไปใช้หรือบริโภคกิมจิสำเร็จรูปที่ตีตลาดมาจากจีนค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวเกาหลีใต้ที่รัฐบาลของเขาพวกเขาช่วยนะคะ โดยเขาเนี่ยสร้างโดมขนาดใหญ่2แห่ง มีพื้นที่ประมาณ 9,900 ตารางเมตร ซึ่งเป็นการคาดการณ์ว่าจะสามารถผลิตกิมจิเนี่ยได้ประมาณ 50 ตันต่อวันค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยในปีที่ผ่านมานะคะ กิมจิของเกาหลีเนี่ยมียอดเพิ่มขึ้นถึง 10.7%ค่ะ หรือประมาณ 160 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ เนื่องด้วยมาจากการที่สื่อบันเทิงเกาหลีค่ะนำวัฒนธรรมเกาหลีการกินกิมจิไปใส่ในทุกๆอิริยาบถค่ะทำให้เป็นการกระเตื้องฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีการช่วยเหลือจากรัฐบาลและมีซอฟต์พาวเวอร์อาจจะทำให้กิมจิในประเทศเกาหลีกลับมาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นอีกค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ